กล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเอง Lan za gaming เนาะวันนี้ก็อยู่เกม Roblox ในส่วนของ map Anime Last Stand นั่นเองและในวันนี้ครับผม map Anime Last Stand ก็อัปเดตมาที่เรียบร้อยนะฮะก็เป็นอัปเดตของซงจินอู part สองนั่นเองเนาะก็ในวันนี้เนี่ยทุกคนเข้ามาก็จะเห็นเลยนะว่าพื้นหลังเนี่ยเปลี่ยนเป็นกลางคืนอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ทำการเอา cosmetic กลับมาเนาะแต่ cosmetic ในรอบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ผมเห็นว่าเป็นตัวละคร ultimate หรือเปล่าวะเนี่ยก็มันจะมีของหลักๆที่เห็นเลยนะเดี๋ยวผมขึ้นมาให้จาก Discord แล้วผมนี่ อย่างที่แน่ๆชัดเลยนะก็คือในส่วนของโกจิต้านะครับผมร่างฟิวชั่นร่างสุดท้าย แล้วก็ในส่วนของโบลอสก็มีเอฟเฟกต์เนาะเดี๋ยวเอฟเฟกต์โบลอสให้ดูเลยก็ได้อ่ะนี่โบลอสร่างนี้ผมไม่แน่ใจว่าโบลอสอีโวได้หรือยังนะฮะไม่มีอีโวนะน่าน่าจะเป็นร่าง ไม่รู้เหมือนกันว่าร่างที่เขาโชว์ให้ดูเป็นร่าง shiny หรือร่างอะไรนะฮะแต่นี่ฮะโบลอสแล้วก็ในส่วนของ Android ยี่สิบเอ็ดนะฮะก็คือบอทสิบสอง ของเกมนี้นั่นเองก็ประมาณนี้นะเอฟเฟกต์ค่อนข้างอลังการเลยนะครับผมมีของทัตสึมากิด้วยอันนี้ผมชอบส่วนตัวแต่ว่าถึงผมจะชอบทัตสึมากินะแต่เอฟเฟกต์มันก็ยังดูไม่อลังการเท่าตัวอื่นๆนะฮะประมาณนี้เนาะของแชงมีหรือเปล่า Race Pirate Race Pirate ไม่มีอ้อแล้วก็ของซงจินอูมีนะฮะมีแน่นอนนะครับผมแต่ว่าที่เข้ามาจะเป็นเอฟเฟกต์ของร่างสองนะก็คือร่าง Blood Dust นั่นเองเอฟเฟกต์ของร่างสุดท้ายยังไม่มานะผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าร่างสุดท้ายหรือเปล่าอาจจะไม่มีโวต่อแล้วนะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีโวต่อไหมนะครับผมและในเรื่องของ quest นะ quest ก็รีหมดทุก quest เป็นที่เรียบร้อยนะนี่ story รีหมดแล้วนะกลับมาเล่นได้แล้ว quest ประจำตัวก็รีแล้วนะครับผมที่เพิ่มเข้ามาใหม่จะเป็น quest daily ก็คือ quest ประจำวันนั่นเองนี่ป่ะยี่สิบสามชั่วโมงก็คือมันจะเริ่มนับตั้งแต่ตอนที่เราเข้ามาเล่นเกมในครั้งแรกของวันเลยนะครับผมแล้วก็นับแบบ Anime Adventure เลยฮะ login เข้ามาก็จะได้รับในส่วนของสอง reroll นะครับผมแล้วก็ห้า reroll ถ้า summon จาก banner summon ห้า unit จาก banner อ๋อผมขาย unit หรือเปล่ามันเลยไม่นับว่าผม summon เวรกรรมละเกมจะไปเผลอขาย unit ก็แล้วกันอ่าพูดเรื่องขาย unit ตู้ใหม่ก็อัปเดตตัวละครใหม่เข้ามาแล้วนะผมก็เพิ่งสุ่มไปตัวหนึ่งนะฮะพอดีเวลามันน้อยไปหน่อยนี่ตู้ไม่มีตัวใหม่ฮะดังนั้นเราก็ต่อกันดีกว่าระบบ auto sell เนาะปรับมาไว้อยู่ตรงนี้นะครับผมจากตรงนี้อ่าเรามาอยู่ตรงนี้ละเวลาเราจะ sell ตัวไหนเนี่ยตอนแรกมันจะเปิดเป็นสีส้มทั้งหน้าอย่างนี้นะฮะทุกคนเราคลิกเข้าไปมันจะเป็นสีเขียวเนาะสีเขียวนี่คือเราจะ sell ตัวนั้นๆนะทุกคนนี่ประมาณนี้ฮะถ้าผมจะ sell rare มันก็ขายแต่ rare แล้วกด summon ปุ๊บนี่ไงเอา กูไปแล้วอ่ะถ้าผมจะ summon ทั้งหมดก็ถ้าผมปิดมันก็ summon ตามปกติฮะ นานเวอร์ ซึ่งแบบนี้ quest summon ผมก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะ นี่ไง quest summon เสร็จแล้ว ต่อไปนะครับผม story ใหม่มาแล้วนะฮะ เป็น story สุดท้ายนั่นแหละ มันต้องสุดท้ายครับเพราะมันของใหม่ นี่ครับผม Snow Domain นั่นเองนะครับผมก็ story นี้มีตัวใหม่เข้ามาด้วยเป็นตัวลับนะ จากด่านสุดท้าย Act หก Nightmare นั่นเอง เป็นเอลน้ำแข็งเนาะ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้าง meta เลยไปหากันเอานะฮะ ต่อไปก็ raid ฮะ ในส่วนของ raid ก็เพิ่ม item ใหม่เข้ามาเนาะสำหรับการ evo ตัวละครใหม่อ่าทายกันเองแล้วกันตัวอะไรนะ แต่ว่าเดี๋ยวทุกคนก็รู้แล้ว ผมจะเปิดให้ดูตอนนี้แหละ ก็เพิ่มเข้าตัวละครเข้ามานะ ตัวละครที่เข้ามาเนี่ยก็มีหลายตัวเลยนะฮะ แต่ว่าหนึ่งในนั้นคือตัวละครที่ evo ได้ซงจินโอ evo ได้แล้วนะผมจากร่างสองไปร่างสุดท้ายนั่นเองนะฮะ สุดท้ายปะวะ ร่างหิมะน่ะก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายจริงๆไหม อาจจะมีต่อหรือเปล่าวะเขาจะเอาต่อปะวะ นี่ฮะตัวนี้ evo ได้แล้วครับผม Crimson Commander เนาะ มันจะกลายเป็น Shadow Commander แทนนะครับผม ใช้ สอง ตัว evo แล้วก็นี่ฮะใช้เหรียญจากใช้ของจาก raid นั่นเองนะสามอันเลย มึงใช้เยอะนะ แล้วไม่ใช่ว่าน้อยๆนะ เพราะว่าซงจินวูเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ร่างนี้ในการ evo ตัวมันเองเหมือนกัน ตายแน่ๆฮะสำหรับใครที่ไม่ไหวจริงๆก็ตายไปเลย ตัวอื่นผมยังไม่ได้นะฮะผมก็บอกได้แค่นี้แหละ ไปสุ่มกันเอาเอง อีกตัวนึงก็มานะของซงจินวูนะครับผมตัวที่มาด้วยกันนะฮะเดี๋ยวขึ้นชื่อ unit ที่เข้ามาไว้ให้นะทุกคนนี่ ประมาณนี้นะครับผม unit ที่เข้ามามีแค่ สี่ ตัวนะ ผมมีทั้งหมด สอง ตัวจากเออตอนนี้ผมมีแค่ตัวเดียวนะครับผมอ่าตัวไหนวะที่เพิ่งได้มา นี่นี่เจอแล้วฮะในส่วนของ Shape Hunter เนาะนี่โหดูไม่ออกเลยว่ะออกไปก่อนได้ปะนี่พอดูรู้เรื่องขึ้นเยอะ พอดีเอฟเฟกต์มัน อืมนั่นแหละฮะ ดูยากก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมตัวละคร evo ได้ก็ขึ้นไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ นี่ฮะตัวละครทั้งหมดที่ evo ได้ใน patch นี้นะฮะอ๋อแล้วก็อันนี้มีจาก Discord บอกมานะผมผมจะขึ้นให้ตรงนี้เหมือนกันเนาะเป็น passive ของซงจินวูนั่นเองนะครับผมเขาจะทำ damage เรียกว่าดูดซับวิญญาณจากมอนนะเพื่อทำให้ตัวเองตีแรงขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะไม่รู้ว่าตีแรงขึ้นไหมแต่เห็นว่าเป็นการดูดซับวิญญาณจากมอนนะครับผมก็ถ้าเราอัพไปยังขั้นที่มี skill ตามที่มันบอกเนี่ยมันจะดูดซับร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าถ้าเรายังไม่อัพมันจะดูดซับแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอกาสดูดซับอ่ะมีแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันจะแรงขึ้นหรือเปล่าวะไม่รู้ไม่เคยเล่นแต่ว่าน่าจะเก่งนะน่าจะแรงมากด้วย ดังนั้นตอนนี้ก็ปล่อยมันไปก่อนนะในส่วนของโค้ดใหม่นะผมก่อนไปนะฮะนี่โค้ดแปะเข้ามาให้เลย Solo Part Wu นะครับผม What the hell นี่สิบ reroll Part Wu Update นะครับผมมึงก็เอาแต่วูนี่แหละเนาะห้า reroll Quick Fix นะฮะ เออสิบ reroll ดีฮะ ดี quest ก็รี กูก็ไม่ต้องทำอะไรให้มันยำบากอ่ะแต่ว่าสำคัญคือสอง quest ตรงนี้นะ ผมรับเลยดีกว่า quest รายวันเราไม่ต้องคิดมากกันแล้วนะฮะ ที่เหลือมันก็ เอ้ยแต่มันหกร้อยเลยนะ ก็ได้อยู่นะผม เราต้องแค่ต้องมาเคลียร์ Infinite นะยี่สิบห้า wave ที่ไหนก็ได้นะ quest เดียวกันมั้งนี่ quest เดียวกัน <laughs> อันนี้ยังไม่ได้ทำไม่ได้เริ่มเล่นเลยไง ยังไม่ได้เริ่มเล่นนะเพราะฉะนั้น quest ไม่ขึ้นสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะทุกคน แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะแต่ว่าโอ้โคตรเท่เลยเนี่ยอันนี้เป็นของโบลอสที่ขึ้นมาหรือว่ามัน bug หรืออะไรอะทำไมมันมีอะไรก็ไม่รู้แขวนอยู่ตรงเอวอะไอ้ตรงตรงไหล่กูมันมีอะไรอะมันคืออะไรอะทุกคนมัน bug เหรอในที่ขาก็มีเนี่ยมันเป็นอะไรอะเอฟเฟกต์มึงมังเน่าอยู่เลยอะเพื่อนมึงปรับใหม่หน่อยดิคือแขนข้างหลังมันก็ดูแต่โอ้คือตอนไขว้หลังมันก็ไม่ได้โอ้โอ้หรือหรือมันควรจะอยู่ที่แขนเราวะกูเป็นตัวอะไรเนี่ยแล้วทำไมมีนี่ที่เอวเลยเนี่ยโอ้ตาย
Soft hearts, electric souls, heart to heart and eyes to eyes. Is this taboo? Baby, we built this house on memories. Take my picture.